อันนี้เพิ่นลกเอาหรือเด็ดเอา
ลก
ลกเอาเลยบ่
หึ ตัวนี้
ลกเด็ด ห้องมาดาข่อยซะละเนาะ
เด็ดเอาต้นใหญ่ๆมันให้มันแตก
เดี๋ยวนั้นแตกว่ะ
เออ
อืมอืม
อือ ยุ่ยยายสิห้องดาเด้อ
เก็บยากครับ นี่เขาก็เด็ด
ฮึ
โยนหากันถิ่มมันเพิ่นก็ว่าเขาเด็ดเอาคือเก่าเขาบ่ได้ลกเขา ไม่เห็นดอกเยอะปาก
I'm not just a pretty girl.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้องนิลุยกาอยู่บ้านสวนคือเก่าคือเดิมนะคะ อาจจะใส่ชุดแดงนะคะ แดงอยู่บ่ แต่ว่าปากว่าแดงเด้อมื้อนี้ สวยไหมคะ มื้อนี้พี่น้องสิพาพี่น้องไปชมสวนนะคะ จากที่ไปถ่ายงานหลายวันบ่ค่อยได้อยู่บ่ค่อยได้นี่บ้านสวนพี่น้องกลับมารอบนี้ผักหลายแล้วคุณแม่บอกว่าไปเก็บผักม่านใส่กับข้าวแน่ว่าซั่น บอกทางไปว่าอยู่หันอยู่นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมสวน เอฟ ซี ว่าลังคนว่าคือปลูกแต่ดอกไม้แท้ผักสวนครัวคือบ่มีนะคะ ตอนนี้ก็มีผักสวนครัวนะคะกับปลูกเทิงดอกไม้สวยงามปลูกเทิงผักสวนครัวไว้ถ้ากินพี่น้องอ่างบัวนี่ก็ผักไผ่มาขึ้นเองพี่น้องว่าเบิ่งที่ล่ะ ผักไผ่ก็ขึ้นงามแล้วนะคะเดี๋ยวมือหน้าเสียวผักไผ่ไปปีกไปปิ้งกินกับปนให้เบิ่ง บักฮวงกับพี่แล้วพี่น้องบักฮวง บักพริกบักพริกเบิ่งหน่วยบักพริกคุณยาย เขือพี่น้อง ปกติคุณแม่บ่ค่อยให้เข้าสวนเก็บบักพริกเด้ ดึงเอาสีงามันหักนะ จมบาน เจ คุณนายตอม สิจมให้ลูกเด้ ตดแตกซะเนอกกลมเก็บบักเขือ
โอ้ ให้ได้เก็บหลายเทื่อในเด้อเก็บผักนี่
มือกล่องไม้นะคะพี่สาวนะคะ
สะดุดต่อ
เสียมาเป็นมือกล้องประจำตัวพี่น้อง
โอ้ย วิ่งแน่ก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยกล่องใจไรเดอร์เพิ่นจะได้
<laughs> อู้บักหุ่งแบบดก
บักฮุงดกอีหลีพี่น้องบอกบักฮุงไงล่ะ ผู้ใดมาตอนนี้ก็สิได้กิน ตำบักฮุงสู้กินนะคะ ไปใส่กันได้กินดอกตำบักฮุงอีห่ามึงมันคือสิวาเนาะ บักนาวก็กำลังเป็นดอกเป็นหมาก บักนาวก็มีบักฮุงบักพริกบักเขือบักเขือเทศมีเบิดพี่น้องบักทั่วก็มีนี่ บักทั่วเบิดสุดแล้วนี่มันเป็นหมากมันเบิดสุดแล้ว
อืม กินกับข้าวปุ้น
หน่วยยาว วังใดหันนั่นหมากแบบโดกบักทั่วคุณพ่อปลูกเป็นหมากดีครับพี่น้องคอยปลูกวิตาตาย
แม่แล้งปลูกเนาะ โอ้บ่แม่น
โอ้ยปาก
<laughs> โอ๊ยอย่าโตแตกเด้อ
สอบหาด้วยบักเขือ บักเขือมันมาเห็นเนาะมันบังใบมันต้องซองหาได้ ไปไปเบิ่งผักสวนครัวฟังพูนบานน้ำมา
นั่น ย่างๆไว้หลายมือกล้องขาสั่นย่างนำบ่ทัน
โอ้ย มือกล้องขา ประธานเฮ็ดอันนั้นแล้วมีไม่เก็บดอกข้าแต่ว่าในราชา
ค่ะ
เก็บซุ่มดอกแก่ๆนี่เก็บเก็บไปเบิดเลยไปบ้านไปบ้านให้นั่น อันนี้ต้นบักเงาะเด้อพี่น้องเด้อ
อู้คืองามแท้
ต้นบักเงาะนะคะจะได้กินหมากอยู่แต่ว่าบักทุเรียนตายเบิดแล้ว โอ้ยอันนี้เราปลูกอย่างน้อยนี่
<laughs> แปรผักกาดถ้าเป็นแบบจั่งซี้
เปิดบนห้องเล่ากัน ห้องมาดาซะแล้วเนาะ โอ้แล้วผักกาดผักกาดฮอ
อืม
ผักกาดขาวมันบอ
ผักกาด อืม อืม ลำใหญ่ใหญ่นะ
บัวผักกาดฮอได้นี่
<laughs> ใส่อะยุ้ย
ผักกาดฮอน่ะนะ
เออ อีหลี
โอ้ย
<laughs>
โมโหจักอยู่เด้อเห็นว่ากระได
เอาทดสอบเนาะว่าสิรู้บ่
อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หน่อไม้อันแง้มแรงมันเป็นนอที่ดีนะพี่น้อง อันนี้ก็บักตั้งพี่นาอาจจะได้กินหมากค่ะบ่ได้กินหมากกับฟันทีม
<laughs>
พี่พี่น้องผักข้างพี่แบบหลายบาน
อืม อู้แบบงาม
ผักกาดผักกาดไปกินกับลาบ ผักซี่กับมีผักซี่ลาวอันนั้นผักซี่หอมผักบัว ดอกฝุ่นดอกบัวปะมี่
อืม
ดอกดาวเรื่องอะไร
อู้ดอกไม้เราคืองาม
คุณแม่มักปลูกค่ะพี่น้องคุณแม่มักปลูก เราจะมักปลูกนี่สิละ
เอาดิ ค่ะเก็บค่ะ
ตอนนี้ก็สิมันมีสาป่าเนาะพี่น้องเนาะขันแม่นมาย่ามแรงนี่ก็สิได้ตึกแห เอาป่าขึ้นมาเฮ็ดเนาะอยากเนาะกินกินเนาะพี่น้องเนาะ พักบานพักใหม่ๆยังสิเก็บพักซึ่งนี่ละห่อปากแซ่บตำเจียว เจียวเหนียวเจียวเหนียวคุณยายต้อม
กินกับป่นเนาะ แซ่บ
ลาวเอาลาวแล้วนะคะ เพราะมันไกลๆแน่นี่เพิ่นสิมาเห็น เห็นอยู่บ่
เมืองเป็ดลอยน้ำเนาะ
โอ้ย ผักกาดหน่อยพี่น้อง อีกกระปน อันนี้เพิ่นลกเอาหรือเด็ด
โลก
ลกเอาลกเอา
หึ ตัวนี้
ลกเด็ด ของมาดาของซะละเนาะ
เด็ดเอาต้นใหญ่ๆมันให้มันแตก
เดี๋ยวนั้นแตกว่ะ
เออ อย่าห้ามให้สูงแตกเด้อให้ตะพักซีแตก
โต๊ดน่ะสิแตก
อือ ยุ่ยยายสิห้องดาเด้อ
เก็บยากครับ เขาก็เด็ด
ฮึ
โยนหากันถิ่มมันเพิ่นก็ว่าเขาเด็ดเอาคือเก่าเขาบ่ได้ลกเขา ไม่เห็นดอกเยอะปาก
เออสิบอกอีแม่เด้อ
เด็ดยากเว้ย อุ้ยเป็นเบิ่งเอิงเถิงอยู่ กีป่าเผาป่าเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยแสบเป็นหาเด้อ ผักหลายๆนี่
อืม
ไปน้ำสาวไป แล้วมาเห็น อันนี้ผักซี่หอมกับผักซี่ลาวคือปนกันบาน
เอาจังเด็ดทีเดียวเลยสองอย่างเนาะ
อันนี้มันกินหากมันได้อยุ่นลกได้อยู่แล้วก็ได้ ยายปลูกผักงามๆเด้อก็พอแล้วเป็นคนที่ปลูกผักงามนี่ จักหน่อยก็สูงเจ้งเพ่งมันกินน้ำกับบ่ท่าน
ผักชีหอมเราก็ปลูกนะ
ฮะ
ผักชีหอมเราก็ปลูกนะ
แล้วอันถ่ายเขามากลหนานไห้อีพอว่าสิกลแล้วเก็บเอิกบาด
เออ
ถ่ายลูกเคยลูกเคยไปเกี่ยวเขาบ่หันมาก็เลยว่าถ่ายเขามากลไห้ก็ได้ตัวเขามาตะเกียวเขาแล้วกันจังปลูกบอกเล่ามึง
อืม
ยายแล้วกลแล้วก็เก็บเอวแล้ว ใส่แล้วพี่น้อง อันนี้ว่าหันเก็บดอกเสือเอา ว่าหันงาม งามแล้วบอกข่อยว่าลีตาพักบัวข่อยว่าทำส่งลีมันโลกข่อยว่าคนโลกเอาแล้วก็การลี เอาบัวกับพี่แล้วพี่น้องฟังทั้งพี่ นี่นะคะ
อืม
อีสานบ้านเฮากันสี่ละพี่น้องอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าปลูกผักกินบักหอกบักฮวงผักมีซีตองมีเบิดสุยางพี่น้องเลี้ยงป่าบานย่ามแรงมาเนาะเฮากะตึกแห เอาป่าขึ้นมาเผามาจีกินกับผักผักกับผักเขาปลูกเองนี่แหละพี่น้องผักซื้อก็มีอยู่เป็นบางส่วนแต่ว่าส่วนมากก็สิปลูกซะส่วนมากเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ กะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาอยู่ให้อยู่หน้าแล้วเพิ่นก็แฮงมักเฮ็ดแต่ก่อนเพิ่นก็มักปลูกเพิ่นสิมาเที่ยวมาปลูกแล้วก็มาตักน้ำหดเอานะพี่น้องตะกี้บ้านเดียวนี้นี่ลุยผ้ามาอยู่ให้อยู่หน้ากะ ได้ปลูกแล้วก็มีผักมีน้ำประปาหดแบบสบายบ้านแฮงปลูกคักปลูกแน่พี่น้องเอ้ยปลูกเนี่ยบ่ได้ว่าไปขายเด้ เจ้งเพลงมันกินบ่ทันก็ไปบอกคนมาเอาหักไปตอนคนไปสัญญาตอม คุณนายแล้วมาปลูกพี่น้อง ย่ามพี่น้องมานี่แหละย่ามพี่น้องผู้นั้นผู้นี้มาหากะฮักตอนเก็บผักตอนข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าสิปลูกขายบ่ได้ว่าสิหยังได้อยากปลูกซื่อๆความอยากปลูกของเรา กะต่อไปนี้ลุยจะพาไปเบิ่งโครงการฟังทั้งนั้นว่าสิเฮ็ดโครงการอีหยังนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะพี่น้องฟังนี่กะ นี่ลุยกะสิเฮ็ดสิจกสาสิจกสาส่วนทั้งพูนค่ะจกแล้วก็มาถมนี่ ถมกะสิเฮ็ด คอกงัวเฮ็ดอ่าพวกลงสีพวกหยังกะสิย้ายมาไว้พี่นะคะ พี่น้องกะสิสิโจกฟังน้ำบุญแล้วก็มาถม ปีหน้าคาดว่าคือปีนี้เห็นแล้วว่า ปีใดฝนบ่ดีข้าวมันก็สิบ่ได้นะคะก็เลยว่าปีหน้านี่ คือโครงการของเฮานี่ก็คือแบบว่า เฮ็ดนานี่พี่น้องนี่อยู่นี่มีสิบสี่ไร่แม่นบ่หม้องเฮ็ดนาก็สิเหลือพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ดไร่ สิบสองไร่แม่นบ่เพราะว่าเฮ็ดเฮือนใส่แล้วซะสองไร่จังซี่นะค่ะพี่น้องบาทขายข้าว ก็ได้ปีละสามสี่หมื่นพี่น้องปีละสามสี่หมื่นแม่นบ่ถ้าสมมุติว่าคือความคิดของเฮาเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาเลี้ยงงัวแม่นบ่ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงวัวใช่ไหมในความคิดของเฮากะ ถ้ามีงัวสิบแม่งัวมันออกลูกปีละโตเนาะพี่น้องถ้ามีงัวสิบแม่งัวออกลูกปีละโตเฮาก็ไล่ใส่ซะว่าโตงามก็ได้หกเจ็ดหมื่นโตบ่งามก็ได้ราคาเนื้อก็คือย่างต่ำน่ะตัวละสามหมื่นคือได้อยู่แล้วของสินะค่ะพี่น้องโครงการนี้ลุยกันเลยว่าแอะคือเฮ็ดข้าวน่ะมันมันมันบ่ได้อยู่แล้ว ก็เพราะฉะนั้นว่าจะแปลงที่แล้วก็ปลูกหญ้า ไว้เลี้ยงงัวตรงนี้ก็สิถมนะคะจกที่ละมาถมเฮ็ดโครงการจะเฮ็ดคอกงัวละเฮ็ดอันนี้นะคะถ้าเขาคิดว่าถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆซื้อย่ามี่ก็ซื้อเท่าละโตสองโตไปเรื่อยๆนะพี่น้องอ่าสะสมมาปีหนึ่งมีวัวสิบตัวแม่นบ่งัวสิบโตงัวแม่นี่สิบโตมันก็สิออกลูกปีละโตก็สิได้ปีละสิบโตแม่นบ่ลูกมัน บานถ้าเขาขายยางกี่ไร่อ่ะเขาบ่ไล่ว่าได้สี่หมื่นห้าหมื่นเท่าไรว่าได้ตัวละสามหมื่นราคาเนื้อได้อยู่แล้วสามหมื่นนะคะ ปีหนึ่งสิบตัวก็สิได้สามแสน คือว่ามันก็สิได้หลายกว่าเฮ็ดข้าวแห้งนั่นนะพี่น้องความคิดของเฮาเนาะเฮาก็เลยว่าเออวางแผนว่าเออปีหน้าไม่ไม่ทำนาแล้วก็สิเก็บสะสมไม่เรื่อยปีนี้ได้มาแล้ว ห้าโตงัวแต่ว่างัวแม่ม่านน่ะมีอยู่สามอันนั้นก็เป็นแม่สาวสองเนาะก็ได้ห้าแล้วบานกำลังสิคลอดลูกเนาะคาดว่านี่กุมภามีนานี่ก็สิมีงัวน้อยมาเพิ่มอีกสามก็สิหลังจากที่เป็น ห้าแล้วก็สิเป็นแปดจังสี่ได้บานพี่น้องเออมันก็สิเพิ่มพูนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนี่ละเรามาดูกันนะคะว่าโครงการของนิลุยชาแนลจะเป็นยังไงนะคะพี่น้องเรามาก็ติดตามเบิ่งนะคะ ว่าโครงการของนิลุยชาแนลสิเป็นยังไงตอนนี้กำลังอ่าไปบอกรถเขามาเฮ็ดให้อยู่นะคะเดี๋ยว อ่าพัฒนาไปเรื่อยๆจะถ่ายพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิลุยชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
I'm not just a pretty girl.